一人きり泣いていた寂しい夜、閉ざした扉開く鍵をあなたが見つけ出して。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoMoJangCH กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกมเทนสละไม่ใช่เทนสละพูดผิด
鍛錬でもしに行くか？
Slime Isekai Memories นะครับผมโอเคพอดีว่าเกมนั้นมันมีอัปเดตกาชา SP มานะฮะก็เป็นกาชา <laughs> ปีใหม่แล้วก็คริสต์มาสนะครับผมก็อัปเดตมาเนาะก็ไม่รู้อัปเดตไปทำไมนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีก็ไปสุ่มได้นะครับผมโอเคนะฮะก็ วันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวตามชื่อคลิปเลยเนาะก็เดี๋ยวจะมาสอนในส่วนของระบบบอร์ด EX นะครับผมหรือการอัพตัวละคร ถึงขั้น EX นั่นเองนะครับผมว่ามันมีผลดีข้อเสียอะไรแล้วก็ได้ความสามารถอะไรบ้างนะครับผมในส่วนของตลาด EX นะฮะก่อนจะไปดูเรื่องนั้นนะครับผมตอนนี้ก็มีข่าวสารแจ้งเตือนนะผมเกี่ยวกับการอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับผม ในส่วนของการอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับผมนี่เลย วันที่ 15 นะครับผมก็จะเพิ่มในส่วนของExtreme 3 นะครับผมก็เป็นระดับ Extreme 3 นะก็คือธาตุที่มีอยู่แล้วตอนนี้ก็จะมีสกายนะครับผมแล้วก็ดินแล้วก็แสงนะฮะก็ตอนแรกจะมีถึงแค่ Extreme 2 ตอนนี้ก็จะถูกเพิ่มมาเป็น Extreme 3 เพื่อได้รับของรางวัลเป็นพวกค้อนอะไรมากขึ้นนะครับผมในส่วนนี้นะฮะ แล้วก็แน่นอนก็ระบบมีตัวละครใหม่นะครับผมแล้วก็คือตะ เท่าของเรา <laughs> ดากูริวนะครับผมเป็นตัวละครธาตุแสงนะฮะย้ำนะครับผมดากูริวมาเป็นธาตุแสงนะครับผมก็เป็นตัวที่จะคูณในส่วนของเปอร์เซ็นต์การลงอีเวนต์แต่งงานรอบนี้เช่นกันนะครับผมในส่วนของดากูนิวนะครับผม Earthquake ดากูนิวนะครับผมตามชื่อนะครับผมแน่นอนว่าต่อจากลูมินัสสิ้นเดือนนี้นะผมตัวออสแกนต่อไปก็จะเป็นตัวของดากูริวนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นธาตุดินนะครับผมเพราะว่าฉายาของเขาคือ Earthquake อยู่แล้วนะครับผม Earthquake จอมทำลายล้างนะครับผม แล้วก็จะมีแพ็คของลากูริวใจแอนมานะครับผมก็เป็นตั๋วแล้วก็เพชรแล้วก็อาหารของเขานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการอัปเดตใหม่ในส่วนของอีเวนต์ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะผมมีแค่เพิ่มระดับของ Tempest Age มานั่นเองนะครับผมมีแค่นี้เลยนะครับผมแล้วก็กาชาใหม่นะครับผมยังไม่มีรายละเอียดของการแจกนะครับผมแจกของอะไรเพิ่มเติมยังไม่มีบอกนะครับผมก็มีแค่นี้โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ Compassion นะครับผมก็ผมจะยกตัวอย่างตัวแรกเลยนะกันนะครับผมในส่วนของEX Skill นะครับผมในส่วนของการอัพ EX Skill นะผม
能力を開示します。
มันจะอยู่ในส่วนของ Ability นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของช่องสุดท้ายนะฮะหรือก็คือช่อง EX นี้นั่นเองนะครับผมในส่วนของด้านวัตถุดิบ EX นะครับผมมันจะใช้เป็นวัตถุดิบพิเศษเนาะก็จะเป็นในส่วนของหินลุงที่เราพยายาม drop มาตั้งแต่เกมเปิดนะครับผมที่มันจะใช้ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะตอนนี้ได้ใช้เยอะแล้วนะครับผมในส่วนของหินรุ้งเนาะก็เอามาใช้กันนะหินรุ้งที่เป็นระดับ R จนถึง SNR อะไรก็ว่าไปนะครับผมเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับผมก็ จากก้อนกลมเป็นก้อนผลึกอะไรก็ว่าไปได้ถึงสีรุ้งเลยนะครับผมก็เอามาใช้ในส่วนของตาราง EX นี้เช่นกันนะครับผมและก็จะใช้ในส่วนของหินผลึก EX ด้วยนะครับผมในส่วนของหินผลึก EX นั้นนะครับผมเราจะต้องไปลงในส่วนของด่านนะครับผมด่านที่ drop EX เลยนั่นคือใช้ตั๋วในการลงนะครับผมก็ ตั๋วสามารถหาได้จากภารกิจรายวันเลยนะครับผมทำการ จีบตัวละครนะผมให้อาหารของขวัญตัวละครนั่นแหละนะครับผม1ครั้งนะฮะแล้วก็จะได้มาวันละ1ตั๋วนะฮะตอนนี้ก็จะมีภารกิจเล็กๆน้อยๆสามารถไปเคลียร์กันได้หอคอย100ชั้นอะไรก็ว่าไปนะครับผมเคลียร์ตามเงื่อนไขแล้วก็จะได้ตั๋วมานะครับผมในส่วนของบอร์ด EX นะครับผมอย่างแรกนะฮะก็จะมีในส่วนของ status นะผม status ก็จะมีอยู่3 status หลักๆนะผม Attack นะครับผมป้องกันแล้วก็พลังชีวิตนะครับผมโดยแต่ละตัวละครนั้นจะมีในส่วนของการอัพที่แตกต่างกันนะอย่างเช่นตัวมิริมจะเป็นสาย Attack ก็จะอัพ Attack ได้5ลูกอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับผมถ้าเป็นสายถึกหน่อยก็จะอัพลูกแก้วป้องกันได้เยอะขึ้น ก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมีในส่วนของ ability boost นะครับผมในส่วนของ ability boost ก็จะเป็นในส่วนของ effect นะผม same ability นะฮะ boost ขึ้นเพิ่มขึ้น 3% นะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดเรา ใส่ตัวธาตุเดียวกันนะครับผมธาตุเดียวกันเข้าไปในทีมก็จะได้รับ status เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของลูกแก้วสีเหลืองนะผมจะเป็นในส่วนของ ability EX นะผมจะมีเงื่อนไขนะฮะอย่างตัวละครของตัวมิริมตัวนี้นะผมเมื่อเรามีริมูรุเทมเพสนะครับผมอยู่ในช่อง Battle นะครับผมหรือก็คือ5ช่องที่เป็นตัวละคร Battle นะฮะถ้าเกิดมีริมูรุอยู่นะผมตัวละคร มิริม ไม่ใช่ตัวละครมิริมสิเป็นมันจะเพิ่มในส่วนของ cri damage นะครับผม 1% นะครับผมให้กับตัวละคร มิริมเองนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมาดูในส่วนของ ability รวมนี้ดีกว่าเพื่อความเข้าใจง่าย คือ ผมไม่มั่นใจนะว่ามันจะเพิ่มทั้งตัวริโมรุแล้วก็ตัวมิริมเลยหรือเปล่านะฮะแต่ว่าในส่วนของการเพิ่มเนี่ยคือผมเห็นเขาเอาตัวลูมินัสนะครับผมตัวลูมินัสบอกว่าถ้าเกิดมีมิริมใน slot battle นะฮะจะทำการเพิ่ม cri damage นะฮะหรือก็คือมันอาจจะเพิ่มให้ตัวมิริมด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยไปลองใส่กันอีกทีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะก็จะมีเงื่อนไขนะอันแรกก็จะเป็นเงื่อนไขตัวละครนะผมส่วนอันที่2ก็เป็นเงื่อนไข ถ้าเกิดเรามีในส่วนของตัวละครธาตุ space นะผมอยู่ใน Battle Slot นะ ก็จะทำการเพิ่ม Attack 90 นะฮะแล้วก็พลังชีวิต 180 แล้วก็พลังป้องกัน 52 นะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ Effect Same Ability Boost 3% นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ EX Skill ก็มันพยายามเน้นให้เราจัดทีมได้หลายรูปแบบมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นจัดทีมธาตุเดียวกันเพื่อเพิ่มเสริมพลังนะครับผมแล้วก็ จัดทีมแบบ fix ตัวละครนะครับผมเพื่อทำการ เพิ่มในส่วนของ ability ต่างๆนะครับผมเป็นพวก Crit Damage หรือ Crit Rate อะไรอย่างนี้ที่เราไม่สามารถเพิ่มให้มันได้นอกจากการใช้ Battle Skill นะครับผมก็ตอนนี้ก็สามารถเพิ่มได้แล้วนะฮะก็อนาคตถ้าเกิดเรามีตัวละครตรงเงื่อนไขอะไรเยอะขึ้น มันก็จะสามารถทำทีมทำ passion ทำตัวละครที่เราอวยนะครับผมให้มันสุดได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปยกตัวอย่างการจัดทีมกันเลยแล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาจัดทีมเป็นในส่วนของทีมสกายนะครับผม ก็ในส่วนของทีมสกายนะผมให้สังเกตนะครับผมตอนนี้มิริมผมจะ พลังอยู่ที่ 9,129 นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำการ เปลี่ยนเป็นแบบจอดนี้เลยนะ เปลี่ยนเป็นลังกะก่อนนะฮะ นี่
協力しましょう。
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูเป็นเบสก่อนนะฮะ ด้วย passive ของ EX ability เนี่ยที่มันจะบวกตามธาตุเนี่ยคือมันจะนับเฉพาะช่อง Battle Slot นะ จะไม่เกี่ยวกับในส่วนของ จะไม่เกี่ยวกับในส่วนของตัวละคร Leader นะครับผมหรือ Protection นะครับผมไม่เกี่ยวกันนะครับผมนี่ผมจะถอดตัวละครออกทั้งหมดก่อนเหลือแค่มิริมตัวเดียวนะครับผม ให้เพื่อนสังเกตนะพลังตัวน้องจะลดลงไปเรื่อยๆนะผมเมื่อเราถอดตัวละครที่เป็นธาตุสกายออกนะฮะ เห็นไหมลดไปเรื่อยๆเลยเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราเหลือแค่มิริมกับลังกะนะครับผมมันก็จะเหลือพลังโจมตีเพียงแค่ 9,400 นะครับผมเป็นแบบ 9,400 ถ้วนๆด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราทำการใส่ในส่วนของตัวละครนะครับผมเข้ามาใน Battle Slot นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวริมุรุสกายนะครับผม
ここは俺に任せろ。
ใส่มาแค่ตัวเดียวนะผมมันจะทำให้เห็นผลมากนะครับผมก็นี่เห็นไหมมันจะเพิ่มมาทั้งหมด126นะผมกลายเป็น 9,026 นั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าเพิ่มเยอะขึ้นนะเพิ่มเยอะขึ้นเลยนะครับผม
あら、そうなの？
ก็เกี่ยวเฉพาะตัว Battle Slot นะฮะส่วน Assist Slot นี่คือเราจะใส่เป็นอะไรก็ได้ในส่วนของ Support Slot นะครับผมก็ใส่ไปอะไรเป็นตัวอะไรก็ได้นะฮะก็เพิ่มมาแค่ใน Battle Slot ถ้าเกิดเราเพิ่มมาอีกตัวตัวมิริมก็จะพลังเพิ่มขึ้นอีกนะฮะอย่างเช่นผมจะอันนี้เอาตัวเฟไปอยู่นี้ก็ได้ปึ๊บ
私の力が必要なのね。
เห็นไหมเพิ่มมาเป็น 9,688 นะผมจาก 9,526 นะครับผมก็เป็นการให้เราจัดทีมเดียวกัน อย่างเช่นคนที่มีทีมธาตุสกายเยอะๆนะฮะสามารถบิวเป็นทีมธาตุเดียวได้เลยนะครับผมในอนาคตอาจจะมีตัว sub ของเป็น support ของธาตุนั้นมาครบแล้วอะไรอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องพึ่งตัวละครธาตุอื่นนะครับผมก็จะกลายเป็นว่าจัดทีมธาตุนี้ล้วนนะเราก็สามารถใช้ประสิทธิภาพการใช้งาน status ได้อย่างเต็มที่นะครับผมต่อไปเราจะมาดูในส่วนของ passive กันบ้างนะผมก็เดี๋ยวถอดตัวริมูรุกับเฟรออกก่อนนะฮะผมจะให้ดูในส่วนของ passive อาบินะครับผม เข้ามาดูในส่วนของ
能力を開示します。
status นะครับผมแล้วก็นี่ครับผมก็ให้จำ status หลักๆของตัวละครมิลิมไว้นะฮะก็มี cri rate 2% นะครับผม guard rate 2% นะฮะ cri damage 8นะครับผมแล้วก็เจาะเกราะ2นะครับผมเคาน์เตอร์2นะมีประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตัวมิลิมนะฮะแล้วก็แป๊บหนึ่งนะมันสามารถเช็คในนี้ได้ไหมอ่ะคือผมอยากรู้ว่ามันเช็ค status ในนี้ได้หรือเปล่านะฮะ cri damage 8นะฮะเดี๋ยวผมจะลองใส่ริมูรุเข้าไปนะผมมันบอกว่ามีริมูรุแล้วมันจะเพิ่มในส่วนของ cri damage นะครับผมอีก 4% นะครับผมแล้วก็ในส่วนของริมูรุนะผมจะมีในส่วนของอาบินะครับผมเช่นเดียวกันนะฮะเป็นอาบิที่จะเพิ่มในส่วนของเมื่อมีลังกะนะครับผมอยู่ใน
能力を開示します。
Battle Slot นะฮะก็จะเพิ่มในส่วนของ cri damage ก็อันนี้ถ้ามีลังกะมันจะเพิ่มเนาะอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันนะครับผมแล้วก็จะใส่ในส่วนของลูมินัสนะครับผมเห็นเขาใส่เป็นของเฟนะฮะเห็นเขาใส่เฟกันนะครับผม
俺も行く。心配だしな。
แล้วก็เฟนะที่ผมจะใส่เข้าไปนะครับผมเฟในส่วนของอาบิของเฟนะเดี๋ยวเรามาดูกัน
能力を開示します。
อันนี้เราจะลองกันให้เห็นแบบสดๆเลยนะฮะว่ามันเพิ่มในส่วนของตัวละครตัวอะไรบ้างนะฮะก็เฟจะบอกว่ามีมิลิมอยู่ใน Battle Slot ก็จะเพิ่มในส่วนของ cri damage อีก 4% โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาจำในส่วนของ status ของเฟกันบ้างนะฮะเฟก็จะมี cri damage อยู่แล้ว 8% นะครับผมแล้วก็ cri rate 2 guard rate 2เคาน์เตอร์2จอกอ2โอเคมีประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าผมจำผิดอะไรสามารถทวงใต้คลิปได้นะ
私の力が必要なの。
เผื่อเข้าดันไปแล้วเสือกจำผิดอะไรงี้คือจบเลยนะ
能力を開示します。
ขอจำมินิมอีกรอบแป๊บหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลงดันโง่ๆกันนะครับผม
この角と忠義にかけて。
ก็เอาเป็นดันอะไรดี เอาเป็นดันนี้แล้วกันเนาะ นี่ EX ด่าน EX มันก็ไม่ได้ค่อยยากอยู่แล้วนะฮะ แป๊บนึงนะ ผมต้องจัดทีมใหม่เหรอ ไม่น่าใช่ ใช่แล้วแหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจัดทีมใหม่แป๊บนึงนะครับ
協力しましょう。
ก็ใช้เป็นริมารุนะผม แล้วก็ลูมินัสใส่ช่องซับหนึ่ง ในส่วนของลูมินัสก็จะมี skill เดียวกับเฟย์เลยนะฮะ
ここは俺に任せろ。
ก็เมื่อมิริมอยู่ใน Battle Slot ก็สามารถเพิ่มได้นะฮะ อันนี้คือผมจะลองให้เห็นเลยนะว่าในส่วนของ EX ในระบบมันเพิ่มยังไงบ้าง กีก็เหมือนกันนะผม
私の力が必要なのよ。
อัพมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองกันเลยนะครับผม ถอดให้หมด ถอดให้หมด อ้าวไม่ใช่ ไปถอดมิริมซะงั้นอ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ลุย
よし、行くかみんな。
อันนี้คือจะลองให้เห็นกันเลยนะครับผม status ของมิริมจะมีอยู่ประมาณ
手加減は不要だぞ。
cri rate 2 แล้วก็ cri damage 8 นะฮะ สังเกตแค่ cri rate กับ cri damage นะผมที่ผมสามารถเอาเพิ่มเข้ามา
我に任せておけ。
โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของ status กันบ้างนะฮะ อ้าว buff ซะแล้วอ่ะ มันไม่สามารถเช็ค status ในนี้ได้เหรอ โอ้ มันไม่สามารถเช็ค status ในนี้ได้นะฮะ งั้นเราก็ไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันเพิ่มหรือไม่เพิ่มนะครับผม แย่เลยแฮะแบบนี้
私よ。
ผมกะจะลองด่านแพ้ทางเลยเนี่ย
はおまけなのだ。
やるな。
แย่เลยแบบนี้แย่เลย มันทำให้เราไม่รู้นะผมว่า
私よ。
ตัวละครเราเวลาติดคีคือมันแรงขึ้นไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
次が来るぞ。構え。対応策。
โอเคครับผมก็เดี๋ยวขอตัดคลิปไปที่ <laughs> จบการต่อสู้เลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมก็จบแล้วนะฮะ <laughs> ก็ เราไม่รู้นะผมว่าเพิ่มไม่เพิ่มแต่ก็ใส่ๆไปเถอะเนาะนะครับผมผมก็พยายามแปลแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ เพิ่มในส่วนของตัว status ตัวเองหรือว่าเพิ่มในส่วนของ status มิริมด้วยนะแต่ผมเห็นต่างชาติเขาทำแบบนี้เพื่อ boost damage ให้กับมิริม แสดงว่าอาจจะเพิ่มในส่วนของ status ของมิริมด้วยนี่ไม่มั่นใจนะในส่วนของ passive ของ EX นะครับผม ability นะฮะอันนี้ไม่มั่นใจจริงๆนะครับผมแต่ว่า อย่างที่ผมบอกครับผมมันมี passion การจัดทีมมากขึ้นนะครับผมแล้วก็พยายามเน้นธาตุเดียวกันได้นะครับผมเพิ่ม status ต่างๆให้กับตัวละครเรานะครับผมมันจะทำให้ตัวละครเรา status เพิ่มขึ้นอย่างมากนะถ้าเกิดใส่ธาตุเดียวกันทั้งทีมนะครับผมโอเคก็ฝากคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะผมพรุ่งนี้ก็กาชาใหม่ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่ครับผมโอยาซึมิบ๊ายบาย
タタタ大統領になったらね、ワクワクを捕まえる濡れたタオルで洗いざらい吐かせるね。